แม่
แต่ละคนนี่ขี้โม้ยิบหายเลย
เอาสี่ ห้าสหายลงตากแดดเล่นนะครับผม ห้าสหายครับผม นี่
หลิวตัน
นี่ครับหลิวตันตัวนี้ครับนี่หางไม่ไม่มีเลยครับนกต่อ สี่สหายสี่สหายเราชมหน่อยชมหลิวตันหน่อยลูกอ่ะหลิวตัน นี่ นี่หลิวตันครับหลิวตัน นี่ ไอตัวนี้กุกเดียวครับผมเอาลูกอ่ะมามาอ่ะ เอาไม่ต้องขู่พ่อลูก อ่ะลูกอ่ะ อ่ะมามา อ่ะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อืม อ่ะอันนี้เต้าเต็งเอี่ยวครับ ที่ได้เฉลยดีๆครับมันหมานอ่ะลูกเต็งเอี่ยว เต็งเอี่ยวอ่ะ นี่ครับตากแดดเล่น ให้เล่นแดดหน่อยวางดิน นี่ เจ้าเล็กครับเจ้าเล็ก เล็กน้อยครับผม เสียงเล็กครับผมอืมลูกอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ นี่ อันนี้เจ้าหลิวตันอีกตัวหนึ่งครับผม หลิวอ่ะหลิว อ่ะอ่ะ อืม นี่ครับไม่มีเปียวนะครับผม ชุดนี้